แรมโบ้เล็กพร้อมดับซ่าอับดุลลา แรมโบ้เล็กนักชกสายเลือดไทย เจ้าของแรงกิ้งอันดับ สี่ วันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท มีคิวขึ้นต่อกรกับอับดุลลา ดายาคาเอฟ คู่แข่งชาวรัสเซียที่ปัจจุบันนี้รั้งแรงกิ้งเบอร์ ห้า ของรุ่น ในรายการ วันไฟท์ไนท์ สามสิบเจ็ด ที่จะแข่งขันในเช้าวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน ณ สนามมวยลุมพินี โดยแรมโบ้เล็กได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า จากที่ศึกษาอับดุลลาชกมาหลายไฟต์อาวุธที่อันตรายมากที่สุดของเขาน่าจะเป็นหมัดที่ออกได้อย่างรวดเร็วและหนักหน่วง ส่วนจุดอ่อนนั้นแทบไม่มีเลย ในการฝึกซ้อมผมได้เตรียมไปหลายลูกเพื่อแก้ทางหมัดของเขา แต่ก็ต้องดูด้วยว่าวันชกจริงนั้นเขาจะมาแบบไหน ผมอยากจะรักษาแรงกิ้งอันดับของตัวเองไว้ให้ได้สำหรับการชกไฟต์นี้มั่นใจว่าเอาอยู่ และผมจะเป็นคนดับซ่าเขาเอง นี่คือการให้สัมภาษณ์ของแรมโบ้เล็กที่บอกว่าตัวเองนั้นจะดับซ่าอับดุลลาให้ได้ในศึก วันไฟท์ไนท์ สามสิบเจ็ด ส่วนผลจะเป็นยังไงรอชมรอเชียร์กันได้ในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้